ธรรมะสวัสดีครับ พบกับผมผอ.ปานกับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้คลิป สอนให้ลูกไม่ให้เชื่อใครง่ายๆ ตามหลักของพระพุทธเจ้า 10 ข้อ 1. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะการฟังตามๆกันมาคำพูดที่มาจากการบอกต่อกันมา หรือฟังตามๆกันมา มีโอกาสที่จะบิดเบือนจากความเป็นจริงสูง 2. อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะถือว่าเป็นของเก่าเล่าสืบๆกันมา คำสอนข้อนี้ไม่ใช่สอนให้เราดูถูกความเชื่อเก่าๆ แต่ให้เราพินิจพิเคราะห์เสียก่อนว่าไม่ใช่ให้เชื่อทันทีโดยไม่มีเหตุผล 3. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นข่าวเล่าลือข้อนี้มีอยู่มากในปัจจุบัน โดยเฉพาะข้อมูลทางออนไลน์หรือ Fake News 4. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างคัมภีร์หรือตำรา เรื่องตำรานี่ต้องพิจารณาให้ดีๆ เพราะบางครั้งบางข้อมูลที่เขียนไว้ในตำราก็เป็นเรื่องจริงที่เชื่อถือได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปข้อมูลนั้นอาจไม่เป็นจริงก็ได้ 5. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดเดาเอาเองว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะบางเหตุผลบางอย่างก็ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไป 6. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะการคิดคาดคะเนหรืออนุมานเอา ตรงนี้จะเป็นอะไรที่มีความคลาดเคลื่อนสูง 7. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดเอาตามอาการที่ปรากฏ เพราะสิ่งที่เราหรือลูกเห็นอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิดก็เป็นได้ 8. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าตรงกับความเห็นของตน หรือเข้ากับทฤษฎีที่มีอยู่ ธรรมชาติของมนุษย์ย่อมมีความลำเอียงอยู่ในตัว เมื่อได้รับข้อมูลต่างๆ ที่ความคิดคล้ายๆกับตน ก็จะยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่ตนเองเชื่อนั้นเป็นจริง 9. อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าผู้พูดควรเชื่อได้ เพราะบางครั้งอาจมีความผิดพลาดในการเข้าใจในเรื่องของการสื่อสารก็ได้ และข้อ 10 สุดท้าย อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเห็นว่าผู้พูดเป็นครูของเรา ครูของเราสอนให้เรารู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ รู้จักไตร่ตรอง และเลือกที่จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการดำรงชีวิต ดังนั้นเวลาครูบอก ครูสอนอะไรก็ให้ไตร่ตรองให้เข้าใจเสียก่อน จึงจะเชื่อได้ ธรรมะขอบคุณครับ